1 นาทีนะ1 นาที1 นาที ได้เพิ่งจะ10 วิเอง <laughs> ไอ้โฟกัสก็หาแล้วเนี่ย โอเค30 วิพอ อ่ะไป30 วินะ control ไว้30 วิ30 วิอีก10 วิ โอเคเยี่ยมมากโอเคครับ